รถไถใหม่เครื่องมันแรง
ซ่อมเสร็จสักทีนะหลังคาบ้านเรา
พ่อพ่อดีใจจังมีมอเตอร์ไซค์ใหม่ด้วย
มากินข้าวด้วยกันเร็ว
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการจำนำข้าวของรัฐบาล
ชีวิตความเป็นอยู่พวกเราก็ดีขึ้น
หมดหนี้หมดสินแล้ว
การขึ้นทะเบียนไม่ยากอย่างที่คิด เพียงใช้หลักฐานและแจ้งข้อมูลที่เป็นจริง ปลูกเท่าไหร่ แจ้งเท่านั้น การทำประชาคมกลุ่มย่อย ต้องรับรองข้อมูลที่เป็นจริงร่วมกัน การทำประชาคมกลุ่มใหญ่ปีนี้
เขาใช้ภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันจำนวนพื้นที่นาของเราด้วยนะ
ห้ามแจ้งเท็จ ห้ามหัว ห้ามสมยอมกัน ไม่เช่นนั้นโดนตัดสิทธิ์3 ปีเลยนะ
เจ้าหน้าที่จะสุ่มตรวจและวัดพื้นที่จริงด้วยเครื่อง GPS เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น2 เท่า เมื่อได้ใบรับรองแล้ว มีข้าวเท่าไหร่ใช้สิทธิ์จำนำเท่านั้น ส่วนที่เหลือในใบรับรอง อย่าให้ใครใช้สิทธิ์แทน เพราะมีความผิดตามกฎหมาย
ติดคุกแน่นอน
การขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว พี่น้องชาวนาต้องให้ความร่วมมือ แจ้งข้อมูลที่เป็นจริง ไม่ให้ใครมาใช้สิทธิ์แทน โครงการดีๆอย่างนี้จะมีต่อไปนะครับ